อ่าส สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผม เช่นเคยนะครับวันนี้ก็ แชมป์วัยรุ่นลูกปืนแตก มีงานเข้าอีกแล้วครับ ก็คือว่ารถคันนี้ คอท่อ ที่ว่ายึดเนี่ยน็อตยึดคอท่อนะครับเนี่ย ขาดหนึ่งตัวครับขาดจำเลย แล้วทีนี้เขาบอกว่าไปให้ร้านอื่นแก้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็มาแก้ให้เขานะครับวิธีการทำก็ไม่ยากครับ ถามว่ายากไหมก็มันก็ยากเยอะนะ เพราะว่ามันต้องได้ทำเกลียวอะไรใหม่อีกอะ ขั้นตอนแรกนะครับก็คือถ้ามันขาดคานะอ่าเป็นน็อตเบอร์สิบเนี่ยเราถ่ายดูนะแต่ตั้งกล้องก่อนแป๊บนึง โอเค ถุงอะไรมา อ่าเนี่ย เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยมันขาดคาเนี่ยผมเพิ่งเจาะไปเรียบร้อยแล้วแหละ เนี่ยเบอร์สิบ ขาดจำเลย เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ในการเจาะเราก็ต้องเอานี่ครับดอกสว่านเบอร์เล็กสุด ไม่ต้องเล็กสุดนะครับประมาณเบอร์อะไรนะเดี๋ยวดูก่อน อันนี้สาม เบอร์อะไรนะสามสามคูณแปดเหรอ เออนี่นี่นี่เบอร์แปดทับหนึ่งครับเนี่ยเบอร์แปดทับหนึ่งนี่ ตอนนี้มันเป็นเลสแท้เนี่ยครับเจาะเนี่ย รับรองว่าเจาะง่ายครับเนี่ยไหลลื่นเลยครับเนี่ยออกมาเป็นเกลียวเลยต่อให้เหล็กแข็งแค่ไหนถ้าดอกสว่านดีครับยังไงก็เจาะง่าย โดยที่หัวไม่หลุยนะครับ พอสมมุติว่าเราเจาะเข้าไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วใช่ไหมครับเนี่ยสักครึ่งเนี่ยสักครึ่งหนึ่งเนี่ย ไม่ใช่ครึ่งหนึ่งเนี่ยพูดผิด เนี่ยสักประมาณสัก สักเจ็ดมิลเนี่ยอ่ะเนี่ยประมาณสักครึ่งนี้ แล้วเราก็เปลี่ยนดอกนะครับให้เป็นดอกที่ใหญ่ขึ้น โดยที่เราอ่ะจะวัดจะวัดจากเกลียวนะครับเนี่ยอ่าเกลียวเบอร์สิบนะ ห้ามให้มันใหญ่กว่าเกลียวนะครับถ้าใหญ่กว่าเกลียวเนี่ยถ้าคุณไปตับเกลียวเนี่ยมันจะไม่มีเนื้อที่ในการที่จะขันน็อตเข้าไปนะครับ เสียนะครับงานเสียนะผมบอกไปก่อนเลยนะ ต้องเอาดอกเล็กเท่านั้นนะครับดอกเล็กนำไปก่อนแล้วก็ค่อยเบอร์ใหญ่ขึ้นมา อ่าไม่ใช่เอาดอกใหญ่ไปเจาะเลยไม่ใช่นะครับ คุณได้แก้งานเยอะแน่ครับแบบนั้น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูดีๆเนี่ยเนี่ยเทียบกับเกลียวดูถ้ามันเล็กกว่าเกลียวเนี่ยแล้วเวลาเราเอาตัว เนี่ยตับเกลียวเนี่ยครับเนี่ย อ่าเนี่ยเครื่องมือตับเกลียวเนี่ย ตับมันก็จะได้พอดี อันนี้ผมก็ทำไว้เรียบร้อยแล้วแหละ เพราะฉะนั้นก็จะมาหมุนเลยครับเนี่ยอ่า อัดเข้าไปเลยหมุนเข้าไปเนี่ย นี่ง่ายๆ อย่างนี้เลย เวลาดันเนี่ยก็ต้องดันเข้าไปด้วยนะดันช่วยด้วยเพราะว่ามันจะได้เป็นเกลียวลึกเข้าไปข้างใน เวลาเราขันน็อตมันจะได้ไม่ฝืด อ่าเนี่ย อ่า ปึ๊บ อ่า เนี่ย เนี่ย ก็จะได้เป็นเกลียว ได้เป็นเกลียวแล้ว อ่า แล้วเราก็ส่องดูด้วยนะครับ ถ้าสมมติว่ามันแน่นเกิน เราก็ส่องดูด้วย เพราะว่ามันอาจจะไปชน ชนตัวข้างในแล้วที่เรา ที่เราเจาะเข้าไปอ่ะ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดู เนี่ย ประมาณนี้ใช่ไหม เนี่ยผมเจาะเข้าไปประมาณนี้ แต่เมื่อกี้เนี่ย เข้าไป เข้าไปได้ประมาณ เนี่ย ประมาณเนี้ย ปลายเล็บเห็นไหม ปลายเล็บจิกเนี่ย เนี่ย ประมาณนี้ มันยังไม่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตามเกลียวให้มันสุด เนี่ย มันยังเหลืออยู่
ต๊าปเกลียวให้มันนิ่ม
เหลือเนื้อที่เยอะอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ดันเข้าไป อ่า เนี่ย หมุนเข้าไป อ่า หมุนเข้าไปเลย เนี่ย หมุนเข้าไป ค่อยๆล่องเข้าไปเรื่อยๆ อ่า เนี่ย นี่นะ อ่า ดันเข้าไปช่วย ดัน ดัน ดันส่งเข้าไปช่วยด้วย อ่า อึ๊บ อึ๊บ อืม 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 โอ้ ผมหมุนครั้งหนึ่งอ่ะ เพื่อนๆคิดดู เหล็กแข็งๆเนี่ยหักคาเลยนะครับ เหล็กที่แข็งๆเนี่ยผมบิดปุ๊บดังก๊อบ เรียบร้อย หักคาเลย ได้แก้งานถึง สองชั่วโมงเลย อ่า โอเค แล้วก็ขันออก อ่า อ่า เนี่ย เนี่ย มันก็จะเป็นเกลียวแล้วเนี่ย หมุนอ่ะ พยายามหมุนให้ตรงๆครับ ถ้ามันหมุนเข้าไปได้แล้วเนี่ย มันก็จะง่ายหน่อย เดี๋ยวเรามาส่องดูกันว่าเกลียวมันเข้าไปสุดหรือยัง โอเค สุดเรียบร้อยครับ เรียบร้อยละ เนี่ย น็อตเบอร์สิบ ส่วนตัวไอ้ตาบเกลียวเนี่ย มันจะเขียน เขียนนี่นะครับ เนี่ยว่า หกคูณ หกคูณหนึ่งจุดศูนย์นะครับ นี่ก็สำหรับเบอร์สิบ อ่า สำหรับเกลียวเบอร์สิบนั่นเอง เบอร์สิบทั่วๆไปนี่แหละ ก็คือเท่ากันหมดเลย เนี่ยลองขันดูเนี่ย เศษน็อตนะมันจะไม่มีนะ เพราะว่าผมเนี่ยได้เจาะออกไปหมดแล้วเนี่ยครับ เนี่ย เป็นผงเป็นเกลียวหมดแล้วเนี่ย เนี่ย เราลองขันดู เนี่ย เห็นไหม มันก็จะได้พอดี โอเค อืม เนี่ยครับ อืม โอเค อันนี้คือเช็คนะครับ หมุนดูอีกรอบ อ่า ทีนี้พอได้แล้วก็ เก็บไว้นะครับ เก็บ ไอตัวหมุนไว้ให้เรียบร้อย ถอดออกก่อนครับ เดิน เดินตำหรือไปเหยียบได้ มาที่สองนะครับ ก็คือ ตัวเนี้ยมันไม่ เนี่ยเวลาเขาเอาเข้าไปอย่างเงี้ยครับ ช่างเขาทำมา ไม่รู้ไปทำที่ไหน เนี่ยเวลาครอบไปอย่างเงี้ย มันจะไม่ เขาบอกว่ามันยังดังอยู่เหมือนเดิม มันจะไม่ดังได้ไงครับเนี่ย เพราะมันเข้าไม่สุดไง เวลา เนี่ยเวลาเรามาขันน็อตใช่ไหมล่ะ อ่ะดูดู เนี่ยเราขันน็อตอัดเข้าไปเนาะข้างเดียวเนี่ย มันก็ยังเป็น เนี่ยมันก็ยังเป็นช่องว่างอยู่ครับเนี่ย ห่างมากเลย เนี่ยร่องห่างประมาณเนี้ยท่อยังไม่ดังได้ไง ห่างมากเนี่ย เพราะฉะนั้นเราจะมาแก้นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่เราแก้ ก็คือเราต้องมาแต่ง เนี่ยเกียร์แต่ง ตัว ตัวท่อนะครับเนี่ย แต่งท่อ อ่า เพราะว่าให้มันเข้าได้ สนิทกับตัวข้างในนะครับ ให้มัน เข้ากับเออปลั๊กอินคอท่อได้พอดี อ่า เพราะฉะนั้นเรามาแต่งขอบมัน เดี๋ยวจะกดจุดก่อนนะครับ เอานะครับ มาต่อแล้วนะครับเพื่อนๆ โอ้โห อีกนานเลยกว่าจะเกียร์เสร็จเนี่ย ปรับแต่งแล้วปรับแต่งอีก นี่นะครับ เนี่ยผมก็ได้เกียร์นะครับ เนี่ย เกียร์เอาหินเกียร์เรานี่แหละ อ่า เกียร์มันออกเพราะว่าอะไร หนึ่งเลยนะครับ เวลาเราที่ เวลาเราใส่คอท่อเข้าไป แล้วทีนี้มันยังดังเนี่ย มันก็เกิดจากสาเหตุนี่แหละ เวลาเราเชื่อมคอท่อโดยไม่ดูที่ว่าองศามันอ่ะ มันจะเข้ากับเนี่ย เนี่ยครับ เนี่ยไอตัว ประเก็นคอท่อเนี่ยครับ ถึงเราใส่ตัวเดียว ถ้าเออสมมุติว่าถ้าเราใส่ตัวเดียวใช่ไหมล่ะ แล้วเราทำองศาที่ดีนะ อ่า ในการเชื่อมคอท่อนะครับเนี่ย เชื่อมคอท่อต่างๆ โทษโทษโทษทีครับโทษที เนี่ยคอท่อต่างๆเนี่ย ถ้าทำมันตรงเนี่ย มันจะสนิทไม่มีดังแน่นอนครับ ต่อให้ใส่ตัวเดียว มันจะแนบสนิทกันเลย บางคันเนี่ยถึงได้ใส่กับสองตัวกันเลยทีเดียว อ่า เราจะมาใส่ให้ดูนะครับว่า มันเป็นยังไง นะแป๊บนึง โอเค เนี่ยครับ ในการทำรถมันก็ทำต้องใจเย็นๆครับ เพราะว่ารถมันรายละเอียดมันเยอะ อ่า เนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย มันจะพอดีเลยเนี่ย น็อตใส่ดู เนี่ย น็อตเบอร์สิบ อ่ะ ตัวนึงหายไปไหนอ่ะ นี่ อ่า นี่นะครับ หมูบิน โอ้ย มามาเล่นละ หมูบิน เข้าไปข้างในเลยหมูบิน
เป็นเข้ามาข้างในลูกมา อยู่ไหนป้าเขาจะคาบคอลูกเขาเข้าบ้านแล้ว เร็วเร็วเร็ว ไปไปลูกไปโอ้เป็นขี้หมูขี้ถังไปไปเขา เข้าบ้านแล้วโอ้ยไปขี้เดียบเลย
วาย
ไปไปไป ขี้หมู
อืม อ่า อึ๊บ อ่า ใส่คอท่อ นี่นะครับ โอเค นะครับ เดี๋ยวนะผมกำลังใส่คอท่ออยู่ โอเค ใส่ท่ออยู่ อ่า มาต่อนะครับ มาต่อ เนี่ย แล้วทีนี้เราก็ ขันอัดเข้าไปเลยนะครับ เนี่ย อัดเข้าไปเลย อ่า เนี่ย นะครับ เดี๋ยวนะ แต่ว่าองศามันเนี่ย ผมได้ แต่งตรงนี้ไปแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่เพียงพอนะครับ โอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมไปหาน็อตมาสักตัวหนึ่งนะครับ อ้าว นี่ไง ไม่ต้องละ ได้แล้ว พูดถึงน็อตได้น็อตเลย อ่า เนี่ยครับ เนี่ย ลองไว้งี้ให้มันดัน ดันตัวข้างในเข้าไป อ่า นึกออกไหมครับเนี่ย กึ๊บ เนี่ย เนี่ย มันจะ อัดแน่นโดยอัตโนมัตินะครับ เนี่ย ได้องศาที่เท่ากันเนี่ย มันจะเป๊ะพอดี อ่า เห็นไหมครับเนี่ย พอดีเลย นะ พอองศาเนี่ยเราต้องตัดเฉียง ทำคอท่อเนี่ย ตรงข้างบนน่ะ ตอนแรกมันจะเป็นตรงๆไง ผมก็เลยทำเฉียงลงไปอีก เพราะว่ามุมมันหักฉากเนี่ยครับ หักฉากก็มา แล้วทีนี้มันไม่ตรง เดี๋ยวจะตัดไปตอนที่ว่าเราเอาขึ้นมาลองสตาร์ทดูนะครับ อ่า เอาแล้วนะครับ มาต่อนะครับ นี่ผมก็ทำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ย เนี่ยครับ ดู ดูนะครับ เนี่ย อ่า เนี่ย อ่า ทำเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะมาสตาร์ทให้ดูนะครับ ไม่ดังละ เนี่ย มันเป็นเวฟร้อยนะครับ ตัวเนี้ย เป็นเวฟร้อย อ่า เนี่ยครับ เนี่ย ไม่ดังละ อืม อ่า อ่ารถบูบแล้ว โอ้ จบละ มีน้ำมันหรือเปล่า อ่า เรามาลองสตาร์ทให้ดูอีกทีนะครับ โอเค อ่า มันไม่ดังแล้วนะครับเนี่ย ไม่ดังละ อ่า ผมก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ เนี่ย